ถ้าคุณรู้ว่าผู้หญิงที่คุณไล่ออกจากชีวิต กำลังอุ้มทายาทตระกูลมหาเศรษฐีคุณจะยังกล้าปฏิเสธค่ารักษาเธอไหม ก้องภพชายหนุ่มธรรมดาแต่งงานกับลลิตาหญิงสาวเงียบๆเรียบง่ายเขาไม่เคยรู้เลยว่าแท้จริงแล้วลลิตาคือบุตรสาวคนเดียวของเจ้าของอาณาจักรธุรกิจพันล้าน หลังแต่งงานลลิตาตั้งใจปิดบังฐานะเพื่อพิสูจน์รักแท้ แต่วันหนึ่งเธอตั้งครรภ์และเกิดภาวะแทรกซ้อนต้องผ่าตัดด่วน หมอบอกค่ารักษาหลายแสน ก้องภพลังเลก่อนจะพูดประโยคที่เปลี่ยนชีวิต ฉันไม่มีเงินขนาดนั้นเธอจัดการเองเถอะลลิตามองเขาด้วยสายตาเจ็บปวด ไม่มีคำพูด มีเพียงน้ำตา ในขณะที่ทุกอย่างสิ้นหวัง ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก ชายสูงวัยในชุดสูทหรูพร้อมทีมบอดี้การ์ดเดินเข้ามา ผมจะรับผิดชอบค่ารักษาทั้งหมด เพราะเด็กในท้องคือหลานของผม ทั้งโรงพยาบาลเงียบงัน ก้องภพหน้าซีดรู้ทันทีว่า ผู้หญิงที่เขาเคยเมินเฉยคือทายาทมหาเศรษฐีที่เขาไม่เคยรู้จักจริงเลย และนี่ คือจุดเริ่มต้นของการหักมุมที่เขาไม่มีวันย้อนกลับได้อีก